ได้แห้งเลยมัน
มาถึงแล้วครับพี่น้องแก่งกระเบาถ้ามามุกดาหารเราต้อง นะครับ มากินปลาเผา
เขาสั่งไปแล้วยังพันมา
มากินหมูหันครับผม ตอนนี้เราหาวิธีการที่เราจะต้องไปให้ได้นั่นคือกำลังถอดไฟหน้าออก เพราะว่าแบตเตอรี่เนี่ยถ้ามันใช้มากนะครับมันแบตเตอรี่ไม่พอ <coughs> นะครับเอาไปใช้ไฟข้างหน้า ฮาร์เลย์มันจะไปไม่ได้ครับผม ตอนนี้เรากำลังเตรียมตัวจะเดินทางนะครับ เราจะไปมุกดาหารวันนี้เนาะดูแม่ครูแต่งตัวเรียบร้อยครับ ใส่รองเท้าใส่เสื้อหนังเนาะผมก็จะ ออกแล้วครับเพื่อนมารออยู่ที่กระทะลักแล้วตอนนี้ ก็จะ ใส่นะครับยังไม่ได้ใส่เรียบร้อยนะครับผม ไปถึงเพื่อนก่อน
อ่า เวลา เคลื่อนย้ายแล้ว เอกลักษณ์ เอกลักษณ์ของสองผู้เฒ่า ดูค่ะ เหลือด้วย โอเคนะ
ปตททางออกนะครับอันนี้เราอยู่ปตทที่อำเภอกระทะลักนะครับที่เรานัดหมายกันมาแล้วครับผม เพื่อนๆมาแล้วเดี๋ยวอีกสักครู่เราจะเดินทางต่อครับผม อ่า ไปเดินทางต่อ นี่ของเราก็มีหมอนกับเสือด้วยครับรถคนแก่ โอเค ไปโน่นเลยอุบลครับ ครับตอนนี้เราก็มาถึงอุบลแล้วนะครับพักรถพักคนครับผม ร้อนมากเลยเพื่อนๆก็มา ตามมาเรื่อยๆนะครับผมอันนี้กลุ่มศรีสะเกษกลุ่มศรีไลครับ บวกกับ กลุ่มมาจากน้ำยืนครับบัญชา ไม่ใช่บัวขาวบัญชาเมฆนะครับบัญชาเฉยๆครับผม โน่นเจ้าสัวใหญ่นะครับใส่เสื้อซูเปอร์แมนด้วยครับผม จะห่ออย่างเดียว <laughs> มุกดาหารครับเป้าหมายนี่คือกลุ่มมอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์ค่ะนะ นี่ ทั้งชาวไทยและต่างประเทศนะครับผม ส่วนมากก็ประเทศลาวเป็นส่วนมากนะครับ <laughs> เอ
เดี๋ยวมาเตรียมหน้า
ไปที่ไหนนะ
เราเราเราจะไปมุกดาหารครับ
อ๋อไปมุกดาหารเนาะแสดงว่าไปที่เดียวกัน
ไปที่เดียวกันครับ
ผมก็ถามอย่างนั้นแหละ ถามออก โทรศัพท์เลย
F F F C
เออ
ฝายาวเยอะที่สุดแล้ว เอฟ ซี เอฟ ซี เยอะ
นี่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  อันนี้ฝาหลัง
สวัสดีครับ
ฝาหลัง
เอ่อ ไมเคิล
ฝาหลังเออ What is she name?
ไมเคิล
ไมเคิลนี่ขี่ตัวนี้เขาเรียกว่าอะไรแฟตบอยบ่ดิ
ไม่ใช่ครับโล
ตัว โล โลไรเดอร์ อ่า นี่ตัวนี้ก็ตัวแสบตัวเจ็บเลยครับนี่ รุ่นเก่าเลยตัวนี้รุ่นเก่าเลย นี่เห็นไหมครับพี่น้องนี่ ยังไปได้เรายังไปไหวเราไปได้โอ
ไป ไป้ แกจะกินอะไรไป
อ่าโอเค นะครับเดี๋ยวเดินทางต่อครับอีก รอเพื่อนนิดนึง ถึงแล้วอำนาจเจริญครับอำนาจเจริญ เราต้องกินกาแฟพักเหนื่อยก่อนสักนิดนึงค่อยไปต่อ นะครับนี่ก็น้องเขาตามมากลุ่มอุบลครับผมกลุ่มอุบล โอ้แต่งเต็มจัดเต็มเลยครับผมจัดเต็มเลย เอาละนี่คือความชอบของแต่ละคนเนาะ ไม่ว่ากันความสุขนะครับใช้ไปเถอะครับ ใช้ชีวิตใช้เงินใช้ให้ถูกที่ใช้ให้กับตัวเอง นี่ โอ้โห โอเคครับเดี๋ยวไปต่อนะครับมุกดาหาร พักครับเดเติมน้ำมัน เติมน้ำมันคนครับผม นี่วันนี้ถ่ายเจ้าสัว นะครับน่าจะอัปเกรดได้เป็นแสนนะครับผม <laughs> โอเค thank you เชื่อมาก <laughs> เด ต้องเติมสปอตเตอร์ครับผม คุณบุตรินนะครับเข้าห้องนองห้องน้ำเรียบร้อย อ่า นี่เติมน้ำมันคนครับผม เอาโอเค โน่รถเราจอดตากแดดเลยพี่น้องเอ้ย นี่ อ่ะ วันนี้เรามาถึงโรงแรมแล้วนะครับผม มุกดาหาร โน่นเพื่อนจอดล่มครับผม นี่ลงอุดมทรัพย์นะครับเรามาพักบ่อย อันนี้ก็น่าจะเป็นกลุ่มแรกครับที่เข้ามา อีกสักหน่อยเราก็จะเดินทางไปต่อไปกินข้าวที่แก่งกระเบานะครับหมูหัน
ได้แหงเลยมัน
มาถึงแล้วครับพี่น้องแก่งกระเบาถ้ามามุกดาหารเราต้อง นะครับ มากินปลาเผา
สั่งไปแล้วยังพันมา
มากินหมูหันครับผม
ไอ้ส้มนั่งหรือส้มตำนะคะ
หมูหันหันหมู นี่เรากำลังหิวเลยครับหิวครับพี่น้องตอนนี้หิวอย่างหนักเลย
ตาลิงตาลายมาแล้วทำทัน
เนี่ย ฮะ
สร้างว่าสิได้สร้างเป็นตัวพนหิว
ครับ คงถ่ายไม่ได้นานนะครับผมก็คงจะ กินซะก่อนละงานนี้นี่
ไปไปไปโน่นสูงไปหาหมูอยู่
นี่เห็นไหมครับน่าอร่อยมาก เนาะ
มองบ้านโน่นสูงนะ
อืม
เราจะเอาไข่มดแดงให้พอทุกง่ายหนึ่งบอก
เออ
เพราะเราอยากให้กินว่าผมยังัไงนะเรา
คร บ
มันน่าจะหรอกแก
อ๋อนี่ครับหมูหัน เนาะ กรอบนะครับกรอบ เนี่ย ติดริมโขงเลยครับติดริมโขงเลย
บูดใจแบบบูดสุดๆเลยแบบ
อืม
มาบอกว่า
ต้องลูกพี่ ไอ้ไอ้เจ้าน้ำเปล่าวะ
นอกนอกกลางอากาศเนี่ย
คุณบุตรินหิวจัดเลยครับผม
ห่อนเนี่ย ห่อนเออเดือนนี้ใกล้ๆว่าแบต
รอแบบ
เดี๋ยวจะหิวมากเลย
ใส่ขาดไปเลย
ไม่รู้
บ่ขาด
นี่อ่า
โอ้มัน
ส่วนหัวของมันครับส่วนหัวของมัน
มันแข็งแรงมันเบิดสภาพไปเลยนะ
น่าอร่อยมาก
ของดีมาไปครับ เยี่ยมบ่อือว่าเลย
กรอบๆไม่รู้ มาเอง
ถ่ายนานไม่ได้ครับขออนุญาตกินครับหิว ไม่ได้กินข้าวเช้าก็เมื่อเช้า
ตอนกินแซ่บแซ่บ
ครับนี่คือรถ จราจรนะครับผมเขาเรียกว่าโปลิสครับรุ่นนี้นะครับ นั่นก็ไปที่ไหนครับโปลิสเนี่ยเขาถูกจับนะครับ ตอนนี้มีปัญหาเรื่องของแบตเตอรี่ครับเข้ามาใกล้เลยนี่แบตเตอรี่บวม ตอนนี้เราหาวิธีการที่เราจะต้องไปให้ได้นั่นคือกำลังถอดไฟหน้าออก เพราะว่าแบตเตอรี่เนี่ยถ้ามันใช้มากนะครับมันแบตเตอรี่ไม่พอ <coughs> นะครับเอาไปใช้ไฟข้างหน้า ฮาร์เลย์มันจะไปไม่ได้ครับผม
โอ้ อ่าต้องถอดไฟข้างหน้าออก
ตอนนี้ก็ต้องถอดเอาหลอดไฟออกก่อน
ถอดแล้วถอดแล้วโอเค
อ่าอ่าโอเคทีนี้เนี่ยสามารถขี่ไปได้ครับถึงน้ำยืนเลย
อีหยังเลย
อ่าระวังหลอดไฟด้วย ถ้าไม่ได้ซ่อมไม่ใช่รถบัญชานะครับผม บัญชาไปเหนือก็ได้ซ่อมครับ
แยมสูบเดียวดิ
มามุกดาหารก็ซ่อมครับ ขี่ไปซ่อมไป ตามสโลแกน
มาจะนี่บอกให้นี่ ของปอที่ อ๋อ
ครับโอเคเดี๋ยว ถ่ายมากเดี๋ยวมีคน นะครับ
แม่นครับมันครับ
เขาก็รอสมน้ำหน้าอยู่ก็มี
แม่นมันจะเปลี่ยนถ่ายไป
แต่พวกเราสงสารกันนะครับผมเห็นใจ
จะเป็นถ่าย กัน งานแบบที่ผมเอาให้เบิ่งนั่นละ
นี่บัญชาตอนนี้หน้านิ้วคิ้วขมวดเลยครับผม
บักวินัยไกรพูดนั่นคือบักนั้นก็คือ
ถึงข่าวเคราะห์กรรมของบัญชา
มันเห็นงานชิ้นใหม่แล้วเขาเก็บชิ้นเก่าไว้ยาวชิ้นเก่าเขาไปใส่ซื้อชิ้นใหม่มาใส่เลยดีกว่า
บอกง่ายๆคือมันนั่น
มันถอด
ป้ายบอดี้ไหมเลย
ถอดกับมัดนี่เพราะว่าคือชิ้นนี้เนี่ย
นี่แหละเขาบอกว่าเราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังนะครับผม
เฟรมเฟรมมันจะถอดแค่ตรงนี้ครับ
นี่คือตามนโยบายของพวกขี่มอเตอร์ไซค์
ตัวนี้คือ subframe นี่แหละมันก็จะมาแต่งตัวนี้ขึ้นมาใหม่ชิ้นใหม่แล้วก็บางคนใหม่เลย
เราจะอยู่ด้วยกันเราจะไปพร้อมกันเราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังครับผม
ถ้าสมมุติว่าผมใส่ล้อใหญ่กว่าเก่าคือจั่งของฝรั่งนี่มันเราเราต้องเปลี่ยน
ได้มันน่าจะต้องขยายขยายสวิงหางยางสามร้อยสิเห็นปะ
แม่นแม่น
ขายยางสามร้อยห่านมันก็เฮ็ด
ถอดถอดระบบไฟก่อน
โอเค
บักก็เฮ็ด
โอ้เดินทางเหนื่อยเหนื่อยมากครับผม อากาศร้อนมาก ตอนนี้เราเข้ามาที่พักแล้วเข้ามาโรงแรมแล้วครับผมว่าจะถ่ายก่อนเข้ามา ไม่ไหวร้อนมาก ครับนี่คือบรรยากาศในห้องเข้าเข้ามาพักผ่อนละกินแอร์เย็นๆหน่อย ประมาณห้าโมงนะครับ เราจะออกไปที่งาน นี่คือบริเวณรอบห้องครับ โอ้โหร้อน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 
ดูทิ้งสภาพกันกระเจิง อากาศสุดยอดเลย
ใส่ชุดหนังด้วยครับมันร้อน ถ้าไม่ใส่เราก็ร้อนแดดร้อนเครื่องรถ ตอนเดินทางมันก็ค่อยยังชั่วอยู่แต่ว่าตอนที่เราหยุดรถมันจะร้อนเพราะเราใส่ชุดหนังครับผม เอาโอเคเดี๋ยวขออนุญาตนอนพักผ่อนก่อนแล้วอาบน้ำประมาณห้าโมงเราก็จะออกไปที่งานครับ